สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับอาจารย์สุนาจาพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะพาไปมูกันนะคะที่วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ แค่ฟังชื่อเราก็อยากจะไปไหว้แล้วเนาะ ที่นี่นะคะสามารถขอได้ทั้งการเงิน การงานหรือแม้กระทั่งสุขภาพนะคะ ตั้งอยู่ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย หากใคร ไม่สะดวกนะคะ ก็มาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับคลิปของอาจารย์ได้เลยนะคะ สำหรับใครที่อยากบนบานศาลกล่าวจริงๆนะคะ อยากให้สำเร็จผลมากๆ แนะนำให้บนเป็นอาหารคาวหวานหรือไข่ต้มนะคะ เห็นคนนำมาแก้บนเยอะเลยค่ะ และยังมีศาลเจ้าพ่อหมื่นรามอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ อันนี้อาจารย์ก็แวะให้อาหารปลาค่ะ ท่านใดที่ขอแล้วสำเร็จสมหวังก็อย่าลืมมาแก้บนกันหรือมาไหว้ด้วยนะคะ